ที่ไหนที่เดิมเหรอ
ไม่รู้จะลงไหนอะพี่
เดี๋ยวขอเลือกบ้าน ให้ตรงนี้แล้วกัน
เออ เฮ้ยไม่น่าจะถึงเรือทรงแล้ว
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่มีคนมาพี่โอ้ยังแจ่มผมบอกเลย
มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีดิ
ขอพี่เลือกมาขนาดนี้พี่
เสร็จเลยแล้วมากูดีกว่า ไอ้เบอร์หนึ่งใครไม่ใช่ใครไม่โดนกูเลย
กันด้าเมจิกนี่นะชื่อกันด้า
คุณให้คุณให้
ไม่ถึงอะไร วงให้วงใกล้อะไรไม่รู้
ผมอยู่นอกวงพี่ ผมวิ่งไปหาอยู่แล้ว
นิ้วแทนนี่มันยังไงวะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยววันจัดเลย ก็คือผมลองเลยพี่แค่เพี้ยงเมาจริงพี่นะ
อะไรวะ
อยู่นั่นนะปุ๊บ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 ปืน สามดอกสามดอกเลย
ต้องเชี่ยกูเก็บนี่มันไหม
เฮ้ยเอ็มสองสี่อ่ะพี่
บ้านนี้มีมินินะ คลิปนี้ขอเล่น เอส แอล อาร์
ไปเป็นไปเป็นไป เดี๋ยวตั้งแต่เมื่อคืนกูยังหนีเอ็มสองสี่ไม่พ้นไงนะ
หนีไม่พ้นก็เล่นไปเลยเอ็ม
โอ้เขาตายเดี๋ยวพี่ดียังไงอะพี่เวลาโดนเนี้ย
ก็นัดเดียวไงนัดเดียวเข้าหัวไง
ไอ้ผมต้องเปิดกรอบไปแล้วงั้นเลย
นัดเดียวเข้าหัวไง
ต้องกรอบต้องมาแล้วกันเอออีพุ่งกรอบแตกอะไร
จะเล่นเอ็มโฟดีกว่า
ต้องจ่ายกัน
ยิงไม่ตายแล้วนะผมว่าเนี่ย
เออ
เรื่องตรงมันสู้แบบไม่ได้เวลากัน
ไม่ได้ต้องเปิดก่อนอะ
แต่ก่อนไม่ได้เปรียบนะตายก่อนนะเอเคไป
ว่าแต่โฟถึงเอเคดีกว่า
เอาของแสง
เอามาเลย
มีคุณสามเดียวป่ะเดี๋ยวก่อนนะ
เอา
โอ้โหไม่คุณสามเดียวสองอัน
แล้วผมวิ่งเข้าลงรถเออไม่ใช่อะไรนะลง อะไรอะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ ด้านหน้าผมอะ ลานจอดเรือไม่ใช่ดิ อะไรวะเออเออตรงนี้แหละริมน้ำเนี่ย เราจะมีปืนให้ผมได้บ้าง นิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่ใช่ทำอะไร
เฮ้ย เอส แอล อาร์ เป็นลืม ลงตั้งแต่ตอนแรกดีกว่า
โอ้ธงลุงนี้กูก็ลงตรงนั้นแล้วธง <laughs> ลุงนี้กูกูก็ลงเอา เอส แอล อาร์ แล้วแหละ
ผมยังไม่มีปืนทองเลยครับ
มี เอ เค เอาไหม
บอกว่าแสงเอาไหม
ไม่ไม่ไม่เอาหมดเลยพี่ตอนนี้ แต่ตอนนี้คือ เอ็ม โฟร์ อยู่อะ เอาไหนดิ
ไปหาเพื่อนก่อนนะ
เรื่องมันเข้าไปกี่รอบ
โอ้ยเหี้ยหลุมโอ้ยเหี้ยเหิน
มาที่อ่า
เพื่อนมันมีรถที่อะไร
บ้านหน้ามีคนแล้วพี่
ไม่วะ
อะไรพี่ผมนะ ไม่มีพี่ ไม่มีเสียงยิงที่แสดงว่าไม่มี เฮ้ยมอเตอร์ไซค์สองอยู่นี่เออ เดี๋ยวกูลองทดสอบในแรงเลยแล้วกัน เขาว่ากันว่าอ่าฮาร์ดใหม่เขาจะอ่ามอไซค์มันจะชูไม้ชูมือได้ว่าเวลากระโดด เดี๋ยวลองในแรงนะ เวลากระโดดสามารถปล่อยมือได้
ถ้ามันโปรชิงกี่ไม่ใช่เหรอที่เข้าไป
เฮ้ยไม่ได้วะ ในแรงไม่ได้อะ มันมันชูมือไม่ได้อะ
โอ้เข้าเมืองไหนดีวะ ตรงไปไหนดี ไปบ้านนี้ไหม
แป๊บนึงจะคว่ำอยู่ อะไรอยู่ที่ไหนอยู่ทางไหนทางไหนไหนหาไม่เจอ
ไปไหน
ที่ไหนเฮ้ยข้ามเขาได้อยู่ข้ามเขาได้อยู่เฮ้ย
ตรงบ้านนะ
เอาให้ต้มเอาให้ ได้ยินเสียงยิงข้างหน้าพี่
ใช่
ปิดเสียงเนี่ยจะได้ไม่ได้ยินเสียง
เออเออคือเสียงเนาะ กูเกี่ยวหัวกู
โอ้ย
เล่นอะไร
เออเสียงเออเป็นความที่ดี เข้าใจ
มาไปมาไปมาไป
สเปกอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน ตัวตามแล้วเนี่ย
เหรอ
ไกลไกลไกล ทำไมเกี่ยวหัวเพียงนะเนี่ย
มันยิงอะไรเราวะ
อ๋อมันเรียก airdrop มาแล้วมันยิง ได้ได้ได้โอ้โห โอ้โหมา bro
เอ้ยมีสโมกว่ะ
มกไหนวะ
เนี่ย
ไปหลังรถลุกหลังรถลุกหลังรถลุก
อยู่ข้างหน้ากู เฮ้ยชิดว่ะ น็อกหนึ่ง
ชิ้นไหนชิ้นไหน
ชิดชิดกูโอ้โอ้โอ้ชิดกูโอ้โหยัดแม่เข้าหัวไอ้สัตว์
ลงแล้วลงแล้ว
ใน smoke ใน smoke ใน smoke ข้างหน้ากูเลย เห็นป่ะหน้าบ้านกูอะ ชิดแล้วชิดแล้ว ไอ้หนงระวังหนงระวังอยู่ข้างบ้านหนงระวัง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ประตูบ้านอยู่ไหนวะสัตว์
มงอยู่มงเอ้ยไม่ใช่กำลังชุบอยู่ชุบอยู่ ขวามาขวามาพี่หนุ่มมองขวาพี่หนุ่มมองขวา
มีวิ่งอยู่วิ่งอยู่ ไอ้หนงระวังด้านล่างเลยหนงระวังด้านขวานอกบ้าน
โอ้ยเอ้ย เจ็บมากๆอ่ะเจ็บมากๆเลย
หลังยิงมาโดนหลังยิง
ประตูหน้าประตูเนี้ย ประตูด้านที่ที่ที่มึงอยู่เลยนะ
เออ ถ้ากูโดดลงไปนี่กูตายปะ
ไม่ไม่รู้มันจะอยู่ตรงไหนเลย
เออ
มันน่าจะในบ้านมันน่าจะในมุมหน้าประตูเนี้ย มุมขวาของบ้านขวาขวาเออ
นั่น
ที่กูเห็นตอนนี้
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่งอยู่ไอ้สัตว์
ตัวเดียวตัวเดียว
ไปเฉย
สวยตรง ไอ้เหี้ยแม่งนั่งอยู่
ดึงก่อนเร็วไอ้ไอ้นายแห้งแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่าอยู่มุมฝั่งโน้น
ก็ตัวนี้ที่ยิงกูหน้าประตูเปิดประตูมายังยิงไอ้เหี้ย
สวยตรง
มันมาชิดเราแค่มึงแค่ตัวเดียวเหรออะไร
สองตัวพี่ล้มตัวหนึ่งก็
สองสองเพราะกูยิงเพราะกูยิงล้มตั้งแต่มันวิ่งข้ามมาเลยตัว
เฮ้ยทำไมมันล้มง่ายอย่างวะเพื่อน
เพื่อนโดนโดนเขา
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
เขาไปหลังเรา ไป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 
ไปไปช่วยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหม
เฮ้ยอะไร
โอ้ย
บนเขาตรงหน้าธงกับเพียบเลยเมื่อกี้
ไม่ได้เห็นวิ่งอยู่เขาวิ่งอยู่ห้อง
ก็มีมีไฟอยู่ด้านขวาไหมตรงเขาปาไฟอะไรเมื่อกี้ด้านขวาแถวนั้นอ่ะเออมีคนมีไฟ
นี่ไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
นิ่งๆก่อน
นี่ลาดยิงเลยกัน
ยืน
เรียบร้อย
สวย โอ้นั่นไงเต็มเลยตรงเอ้ย ระวังในตัวหลังนะ ตัวหลังไม่รู้อยู่ไหนวะ
ใช่ วางตัวหลังอยู่ไหน
ตรงระวังบนเขานะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยเพื่อนโดนแล้ว
นี่ไงศพมันอยู่นี่ไงข้างหลังเมื่อกี้มีศพหนึ่ง
ไม่รู้แล้วพี่ ของผมเต็มแล้วพี่
อีกอยู่ไหนไม่รู้ว่า
ระเบิดธงไม่หาย
นั่นไงนั่นไงวิ่งอยู่วิ่งอยู่ข้างหน้าข้างหน้าเออนะ
ลูกปืนธงเพียบเลย
ได้เห็นแล้ว
อย่าเพิ่งตรงอย่าเพิ่ง
ขวาขวาก็มีตัวหนึ่งนะทางขวาต้นไม้ขวามีนะ
ได้ตรง
ใจเย็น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 
น่าจะวิ่งอยู่วิ่งอยู่
มามาดึง มามาดึงไม่ได้ก็
สวย
สวย
หลังหินก่อนได้ตรง
แต่ผมจะหลบเลียหิน
วงดิดขึ้น โอ้โหนู่นไงข้างบนข้างบน
จะ จะเลียหินซะด้วย
จะเลียหินด้วย
ไม่ไปหาเก็บ option จากศพข้างหลังเมื่อกี้ก่อนนะ
ออปชั่นผมครบแล้ว
พวก เป็นกำลังใจ
เม็ดเดียว มูฟเลยตรงมูฟเลยสัตว์มูฟ
<laughs>
ถ้าเราอยู่ต่ำ
มูฟเลยไอ้ทุกบนเขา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 ตรง
เออรู้แล้วรู้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะ
นี่แหละจังหวะนี้อย่าไปวิ่งมัน วิ่งเข้าไปชิดใต้ดินเขาเลย
อ่ะแน่นอนพี่มันเป็นวิธีเดียวพี่
จริงๆแล้วเราใช้โปรวิ่งเร็วได้แล้วตอนเนี้ยฟุบเข้าไปเลย
เอ้ยกดกดชิปป่ะกดชิปป่ะ
อืม เราใช้เป็นพักๆเราอย่าใช้ตลอด
เดี๋ยวจะโดนแบนเนี่ยพี่
อืม
เฮ้ยสุดยอดเลยพี่
เดี๋ยวทงวิ่งอย่างนี้เลย เนี่ย
สัตว์นอกวงไอ้สัตว์ตายไอ้
เพื่ออะไรพี่พี่นอกวง
มันจะได้
อยู่แถวนี้ก่อนได้ตรง เคลียร์เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ
เนี่ยเลียวงไปเรื่อยๆ
เลีย เลีย
ใช่ ใช่เลียวงไปเรื่อยๆธงไอ้ธงมันถนัดอยู่แล้ว
โอ้พี่วงแล้วพี่ไม่ใช่ขี่ <laughs> อะไรวะเนี่ย
นี่ไลฟ์สดอยู่ปะเนี่ย
แน่นอนครับผม
เฮ้ยเหลือสามว่ะ เฮ้ยมันมันน่าจะคนละทีมว่ะ
สี่แบบไม่เล่นกูเล่นเมื่อคืนไงสัตว์สี่สี่สี่เสือสี่คนเหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหมดเลย แต่กูเสือกไปอยู่ตรงกลางมันไง กูก็เอ๊ะมันมันยิงกูคนเดียวมันน่าจะเทียบได้ที่สองไอ้เหี้ยพอจบได้ที่สี่ไอ้เหี้ย
ใช่
กูก็คิดว่าสามรุมหนึ่ง
ระเบิดเหลือสโมกลูกเดียวด้วย วิ่งมาไม่เจอเลยเลยเจอจ้า
น่ะสโมกไปนอกวงอ่ะมันจะได้คิดว่าเราอยู่นอกวงไง
นี่ไง
เฮ้ย
ที่สามนั่นไงกูว่าแล้วเหลือสองทีม
เออที่สามโอ้จบเลย
สองที